สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างโปแลนด์พบกับฮอลแลนด์ เตะกันที่สนามโวล์คสปาร์คสตาดิโอนเวลา สอง ทุ่ม แม้ว่าฮอลแลนด์จะขาด สอง ห้องเครื่องคนสำคัญที่ต่างบาดเจ็บและถอนตัวไปแล้ว แต่ก็ถือว่าไม่ส่งผลเสียต่อทีมเท่าไหร่นักนะครับ เพราะตัวผู้เล่นที่มีอยู่ก็สามารถทดแทนได้แบบสบายๆ การันตีได้จาก สอง นัดท้าย นอกจากจะชนะรวดแล้วเนี่ยก็ยังยิงประตูใส่คู่แข่งนัดละ สี่ เม็ดอีกด้วย เรียกได้ว่าฟอร์มกลับมาร้อนแรงและพร้อมประเดิมเกมแรกด้วย สาม แต้มเต็มอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ จริงอยู่ที่โปแลนด์จะพกพาฟอร์มการเล่นที่ไม่ธรรมดาเหมือนกัน แต่กลายเป็นว่านัดล่าสุดก็ต้องสังเวยโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้หัวหอกเบอร์หนึ่งของทีมที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนและทำให้เกมรุกเนี่ยขาดความน่ากลัวไปเยอะเลยนะครับ จึงมองว่านัดนี้เนี่ยน่าจะโดนพับสนามบุกซะส่วนใหญ่ เกมนี้ฟันธงครับต่อไปที่ฮอลแลนด์ คู่ต่อมาสโลวีเนียพบกับเดนมาร์กเตะกันที่สนามสตุตการ์ดอารีนาเวลา ห้า ทุ่มสโลวีเนียเกมนี้พวกเขาจะวางเบนจามินเซโก้กองหน้าตัวเก่งจากสโมสรไลป์ซิกลงล่าตะข่าย แต่ยังไงก็ตามนะครับคู่แข่งของพวกเขาก็คือเดนมาร์กที่แข็งแกร่งฟอร์มอุ่นเครื่องก็ทำได้ดีมากๆนะครับบ่งบอกถึงระบบทีมที่แน่นปึกและมีประสบการณ์บนเวทียูโรที่มากกว่าอีกด้วย เชื่อว่าเกมนี้ทัพโคนมเหนือกว่าอย่างแน่นอนเดราคาเปิดให้เดนมาร์กเป็นฝ่ายต่อเครื่องควบลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าเดนมาร์กขุมกำลังครบเครื่องกว่าเยอะเกมรุกก็อันตรายโดยเฉพาะกองหน้าอย่างราสมุสฮอยลุนดาวยิงจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เร็วและแข็งแกร่งมากๆบวกกับแดนกลางที่มีตัวป้อนบอลดีๆหลายคนมั่นใจว่าเดนมาร์กจะไล่บี้เอาชนะสโลวีเนียไปได้อย่างแน่นอนนะครับเกมนี้ฟันธงครับจัดไปที่เดนมาร์ก คู่ต่อมาเป็นเซอร์เบียพบกับอังกฤษเตะกันที่สนามอารีนาออฟชาลเก้เวลาตีสองสำหรับเกมประเดิมทัวร์ของทั้งคู่ยังเชื่อว่าอังกฤษจะไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังซ้ำสองเหมือนนัดล่าสุดที่แพ้แหกโค้งต่อไอร์แลนด์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็น่าจะเกิดจากการเล่นแบบ play safe เพื่อรักษาสภาพร่างกายให้พร้อมสำหรับวันจริงฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ผลจะจบมาแบบน่าประหลาดใจแถมทัพสิงโตคำรามกับรอบแบ่งกลุ่มก็คือของคู่กันอยู่แล้วนะครับบอกได้เลยว่าตัวตึงอย่างแน่นอนสอดคล้องกับเซอร์เบียกับการเข้าร่วมหนแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปีนับตั้งแต่ที่ประกาศแยกตัวออกจากมอนเตเนโกรแม้ว่าพวกเขาจะค่อนข้างเตรียมความพร้อมมาดีแต่ด้วยประสบการณ์ในเวทีระดับทวีปและศักยภาพของขุมกำลังโดยรวมก็ยังมีหลายตำแหน่งนะครับที่ไม่ค่อยผ่านมาตรฐานเท่าไหร่ดูทรงแล้วไม่แคล้วเสร็จขาใหญ่บุกเข้าใส่เต็มสตรีมแนะนำว่าอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญานะครับเกมนี้ฟันธงจัดหนักอังกฤษพิชิตชัย
และถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเล็กช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ